สอยล่ะพี่น้องฟังสอย
บ่ฮัดได้หอดหมองสอยอยู่ให้เขาล่ำซะเกินเนี่ย
โอ้ขออภัยได้ยินเสียงแค้นบ่ได้ตัว
โอละนอ เอาล่ะฮะนี่จังว่าบุญได้บุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญพลาสมภารละขั้นโศกหลายสายงานผมได้มาล่ำงานของคุณพ่อเจ้าภาพและคุณแม่เจ้าภาพคือกุหลาบบัวบานสาธุเด้อผมได้มาหาลำงานให้หลานใด จากเคิงให้หลานใด จากเคิงแน่เด้อ ทา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
นั่น
ว่าเบิ่งกันนะ
สิเว้าเลี้ยงแม่ค้าขายหมากทุเรียนอยู่ตลาดนัดย่ามมื้อเช้า
ว่าใช่ไหน
ทางปากเพิ่นก็เว้าบอกเป่าโฆษณา
เออ
ทุเรียนจ้าทุเรียนจ๋าว่าซั่น
เออ
ทางใต้เพิ่นก็เปิดอาซาบ่ปิดบ่บัง
เออ
จักว่าหยังต่อหยังบ่ปิดบ่ฮี
เออ
เออ
จักมันหมากทุเรียนตีหือมันของแม่ค้า
เออ
เออ
หมอหนึ่งยางผ่านมากก็เลยเหลียวไป
ว่าจังไหนครับ
เลยเหลียวไปใต้ว่างขา
เออ
เออ
อ๋อแตกดีนะป้า
โอ้
เออ
แม่ค้าก็เลยว่าโอ้มันแก่จัดจ้าเชิญเลยนะจ้าอุดหนุนกันหน่อยนะจ้า ท่านมีกับว่าสวย
โอละนอ นอ แม่บักแคเลียน้องเอ้ย เอาล่ะฮะนี่ฟังเด้อเจ้าคุณพอสัทธาเมื่อนี้เพ่นเวลาลำงานสมโพธขออภัยโทษนะป้านำบ่านำคุณลุงคนตาไปคนเฒ่าคนแก่ทั้งคุณพ่อคุณแม่พระสงฆ์องค์ซี่พวกนักปราชญ์และเมธีที่เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตเด้อละแม่นนักปราชญ์มุขาอาจารย์ละเพโทษให้ลันละผู้ความรู้หน่อยลำบอดีอย่าเป่าดาเป่าปล่อยเฝ้าเขียวเฝ้าเข็นขอละประกาศเตให้เว้นซ้ำคนละมากมากคนมานั่งเด้อแม่นจากภาคทั้งเบาทั้งสาวทั้งเบาทั้งสาวทั้งผมสั่นผมยาวบัณฑิตผมปงอย่าเป้ากดเป่าวงว่าเตโตเปียวนั่งทั้งพุ่นก็ให้งวกให้เดียวมาทั้งพินเน่ขออภัยเด้อแม่ผู้เป็นสัตว์ท่าเพิ่นได้จ้างผมมาเป็นเงินหลายบาทได้หมอลำละกะบอมีบาทสลุนเส้นลิ้นลำกะบอท่านเป็นละกะลวดกะลาดบ่มีแววมีบาทนำเขาจากอันบ่มีบาทมีขันมีห้ามีหีแนวหมอลำขี่เล็กอยากได้ไข่หลายผมเนี่ยก็คิดอยากอายไข่ตู้อยู่ดอกหาผมบอกผิดพลาดเข้าไปหาผมไปผิดเขาเอาโพดไข่โลขโทษผมเนเด้อนายนักปะไดกะไดผู้มีความรู้เลี้ยนดอกจนเต็มตู้หัวไก่คำพี่พวกนักปราชญ์และเมธีกะยะทวงยะทางไหลเด้อนายเอ่ยบอนใดเด้อบ่ได้คักเป็นบักเป็นตอนขอไว้ก่อนขออภัยไว้ก่อนดึกมาแต่ยอดไปก่อนเขาใส่กันไปก่อนเขาใส่กันเริ่ม เอา
ซอยซอย
สอยว่าจังไหนจะซ้อ
เกิดชาติหน้าให้เป็นโกบอกมี
เว้ยไปยังอ่ะ
มันจะหำหลาย
เว้ย
ยังอีกละ
สอยสอยเกิดชาติหน้าให้เป็นไก่
มาจังไหน
อยากสีไผกะจิกหัวสีหัวสีสำนีกะว่าสอย
เว้ย
ซอยน้ำแม่สนะ
เอาบัดนี้เงาไปทางหน่อยจังหน่อยอาจารย์ไปเงา
ห้อย
ทางพุ่น
ให้ซอยน้ำแม่เห็นป่ะ
สี สีมาเรื่องตึงตั้งทั้งพุ่นแหม
เอาจวดเลยดิโอ้ที่ไปหยุมตั้งดีซะก่อน
แม่นสีมาเรื่องตึงตั้งทั้งพุ่น
เออเอา
เออซอยถาเด้อสัน
เอาสอยถาอาจารย์อุเทน
ซอยละพี่น้องฟังซอย
เออว่าไป
มาจังไหน
เท่าสิตายไปไปของผัวมาเป็นแขนลูก
เออ
เออ
เอาฝ่ายมาผูก มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
้ยจากสี่กับมาเอาจวดอาจารย์เมื่อกี้เฮา
เอาเงาบ่เนี่ย
ลอยจังไรอยู่เนาะเจ้ากระได
จากหลับมูผ้ามา
เอาซีเมเนอร์ยาวไปจักร้อยยี่สิบนี่เด้ออาจารย์เด้อเอาอาจารย์ไปหมอแค้นมาเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ด
เชิดชาว่าเป็นการนั่นว่าเป็นเวลา
ไปแบบวัฒนธรรมอีสาน
พบพ่อกับเอ็ดดี้แอลหมูพัน
ฟาดติหมอแขนกระไดฮึบฮึบชะฟาดหมอแขนไหนมาเอวหวานแต่ฮึบ
จากนั้น จะไปตั้งนาจะไปตั้งนา เออผู้สูงก็มูล
ฮึบชะหมอแขนมาแต่อำเภอชื่นชมจังหวัด
อ่า
อามามาลำตัวเมียมาลำดวงดาวฟ้าดวงบน
มหาสารคามเจ้า
เฮ็ดเฮ็ด
ไปตั้งสายาให้เบิดละมือนี่
ชะชะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน กับฝนตกคือเก่านี่ละ
เจ้ เอาแอลดีๆมาแค่
เออ เอายมดีๆแอลมาแค้น
เออ เนี่ย
เมื่อแรงสิหาหมูแม่พันธุ์ให้
แอดดีเอลสลาตันเฮ็ด
เอาละฮะดีนั่นแหละนั่นนานนั่นนานจังนั้นแหละจังมาลีลาเขาลาเขาเขาเขาบไดเดิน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 และเห็นสูงเด้อละเป็นเจิดเถิดเจิดเถิดไปตันหนาแม่นดอนมีต่างคนไปตอนงานสาขากะดังงานงานงาน
เออ อดเอาได้ผู้ทั้งหลัง
งานงานงานกะดังงานเด้อแม่นมันหอมมันหอมกินกะย่อมหมอเมาดูดอกดวงเด้อละแม่นคัดเข่าอมขัดเข่ามาไล่บัดกัดควงฝูงนั่นเด้อพ่อนั่นเด้อนั่นเด้อฝูงนั่นนาพ่อนั่นนานั่นนาฝูงมาแล้วแม่นนกหอมนกหอมไปตอมลิ้นกินหอมดีนั่นแล้วละกะย่อมบาดซ้อนบาดซ้อนไปหอมห้วยย่ำคำย่ำคำผู้ย่ำคำอยู่เลาะน้ำเดือละแม่นตับตายตาตายไปใส่ห้วยบางดงจักนั่นแหละจักหงเหลือเอียงเหลือเอียงไปเสียงเซลบินเซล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 
เฮ็ด
เซลเซลเซลฟองยงเงียวเด้อละแม่นกุกหองกุกหองไปเสียงกองก็ไพ่ผู้น้อยเรื่องได้เรื่องเรื่องได้เรื่องเรื่องได้ไปโคมคามเพิกไป
เออ โอ้ยว่ามันขี่สร้างลำปะเวทีมันโยกแข้ง
บัดนี้หามี เอาหลายเอาหลายโมลิงสิงเต้นผมเคยไปเด้อแม่นเดินเล่น
เฮ็ด เฮ็ด
เดินเล่นไปดงหล่อนไหลบอลมีนั่นนาผู้นั่นนานั่นนามีนั่นนาพ่อนั่นนานั่นนามีพังพรแม่นเห็ดสางเห็ดสางทางขึ้นป่าใบไก่ด้านนั้นเป็นป่าไผ่นาไก่ด้านนั้นก็เป็นป่าไผ่นาอาลันยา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 นอาลันยาเด้อแม่นดงดอนดงดอนความวอนทางบ้านมาสำลานใจดีใจดีใส่ละมาเดินพามาบอกแค้นออกหน้าไว้มาอย่างเดิน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมือนี้เอาบุญเนาะมือนี้เนาะ เนี่ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> เออเนี่ย มาแล้วบัดเนี่ยแห้งตากขากาตากปีกอาจารย์ซ้อบัดเนี่ย เอาล่ะฮะดีฮันนี่พอตกบทนี้สิเบาเรื่องสามัคคีตกบทนี้สิเบาเรื่องสามัคคีมีเด้อแมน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 มีเด้อแม่ลาสติปองดองปองดองฮักกันทั้งข่ายกบเกี่ยวละกระชับสัมพันธ์กบเกี่ยวละกระชับสัมพันธ์รวมกันมันตัวดีสุดแสนรวมกันมันตัวดีสุดแสนแดนทุกแดนเอาแดนทุกแดนทองไทยแลนด์โอ้ยทั่วถิ่นแหลมทองเอารวมมารวมกันปองดองเอารวมมารวมกันปองดองวังละประคองรักกันกลมเกี่ยววังประคองไปรักกันกลมเกลียว เกลียวเอาเกลียวเอาเกลียวละกระชับสัมพันธ์รวมกันสร้างสรรค์ทุกด้านปองดองรวมใจประสานทุกโครงการนี้ก็คงเจริญคงสุขเกินละได้รวมพลัง บังเอาไว้ชาวไทยน้องพี่บังเอาไว้ชาวไทยน้องพี่สามัคคีฮักมันกันไว้อย่าวางทุกทางนี้ก็คงสมปองทุกทางนี้ก็คงสมปองขอไทยเราต้องป้องกันเถิดนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้ละจงรักภักดีขอให้ละจงรักภักดีจงสามัคคีมัคคีละจงฮักภักดีโอ้ยฮักกันทั่วแดน
เอา
ไทยแลนด์ฮักกันดีจริงไทยแลนด์ฮักกันดียิ่งหญิงเหลือใช้รวมกันทุกฝ่ายทรงเป็นบุญแพ้ไปทุกใครก็ชอดอกก็อสอทุกท่านมาภาษาฮักกันเต็มที่จงสามัคคีดีเด่นและจะเป็นคนไทยให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยจังเต็มร้อย
เอาเด้อพวกแกมไฟลอยเอาเด้อและพวกแกมไฟลอยมีขอต่อยและใจไอ้บ่ถอนสาวอุดรและไอ้มากขอแน่ฮักดอกแก่และฮักสาวขอนแก่นแก้มเจะเด่นสาวกาลสินธุ์ฮักจนวินฮักสาวเลยพุ่นสาวคืออุ่นคนดีบ่คอยสุรินบ่ย่อยและเห็นดอกฮักหญิงชอบนุกสิ่งและสาวมุกดาหารชอบเที่ยวงานสาวเมืองอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินบ่ใหญ่และเห็นดอกฮักหญิงชอบนุกสิ่งและสาวมุกดาหารชอบเที่ยวงานสาวเมืองอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินบ่ใหญ่และเห็นดอกฮักหญิงชอบนุกสิ่งและสาวมุกดาหารชอบนุกสิ่งและสาวมุกดาหารสาว นุ่งยิ่งอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินบ่ดอยและเห็นดอกฮักจริง น้องพรใหญ่ไอายตกหลุมน้องพรใหญ่ไอายตกหลุมสาวชัยภูมิน้องบัวลำพูชมตรูน้องไข่คนโกชมตัวน้องไข่คนโกเพียงฮักน้องโบสักแก้วสุดใจ โอ้สาวสกลยังห่วงใยโอ้สาวสกลยังห่วงใยเพียงฮักดวงใจสาวนครพนมพี่ขอเชิญชมทั้งยี่สิบจังหวัด คันนันเด้อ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 เด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อละเด้อเด้อนางเด้อ
ฮือ ชา ชา
ชอบจริงสาวมุกดาหารชอบจริงสาวมุกดาหารคำเพียงขวัญพี่แข็งวัดซ้ำคำขยองเขาลือเขาซาสาวจังหวัดละพี่แต่ดอกฟ้าเต็มภาคอีสานหักมานานยี่สิบจังหวัดคือแฟนอาย
เชิญ